อย่างเพื่อจะมาพักผ่อนแล้วก็มาเจอพี่ก็ <laughs> เกาะเสม็ดครับก็อยู่ที่เกาะเสม็ดอีกวันหนึ่ง
อืม อันนี้ที่เกาะเสม็ด อืม อืม
แล้วก็พรุ่งนี้ก็ต้องกลับไปแล้วก็จัดงานเรื่องของจองตัวเครื่องบิน จองที่พักให้กับนักกีฬาที่จะไปแข่งเยาวชนเอเชียนแชมเปี้ยนชิพที่จอร์แดนอามาน
อืมไป
ก็ แมตช์ใหญ่ๆเช่น Thailand Open ชิงแชมป์ประเทศไทยอ่ะผมก็ยังเล่นอยู่ ก็ อยากดูว่านักกีฬาเซเบอร์ของเรามันจะดีขึ้นไหมอะไรต่างๆแต่ว่าแบบฝึกซ้อมเนี่ยผมก็หยุดฝึกซ้อมแบบ นักกีฬาเต็มตัวก็ตั้งแต่ปี 2008 หลังปักกิ่งอ่ะ แล้วอาจจะสิงคโปร์ซีเกมส์
อืม
2 ปีต่อไปอาจจะกลับมาเล่นอีก
มีข่าวดี
ก็เป็นข่าวดีไหมสำหรับ ผมมันน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคือว่ายังรักกีฬาอยู่คือแบบไม่ทิ้งมันอ่ะเพราะว่าผมเองก็ช่วยทาสมาคมมาแล้วหลายงานในเรื่องของเป็นผู้จัดการทีม
อืม
ช่วยสร้างเยาวชน
อืม
แล้วได้มอบหมายมาอีกทีหนึ่งในเรื่องของให้ไปแข่งชิงแชมป์เอเชียของเยาวชนเมื่อสักครู่เนี่ย
อืม อืมอืมอืม
ก็คิดว่าผมอยู่ในวงการฟันดาบอีกนานตอนนี้ผมเองก็
อืม
เป็นโค้ชฝึกโค้ช head coach ที่โรงเรียนนานาชาตินิส ที่อโศกก็อยู่กับสังคม ที่ professional
อืม
คือเขาให้ผมมาจัดการแข่งขันเขาให้ผมช่วยสร้างนักกีฬาที่โรงเรียนนี้ด้วยอ่ะ
อืม
แล้วระบบมันก็แตกต่างกับระบบที่ผมชินในประเทศไทยอ่ะ
อันนี้คือมาพักผ่อนที่นี่
ฝากถึงแฟนกีฬาชาวไทย ก็ฝากถึงให้สนับสนุนนักกีฬา ให้ส่งกำลังใจ ตลอดไป
โอเคครับวีเดครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ